คาวหวานสำราญใจในช่วงนี้นะครับกลับมาพบกับผมเท็ดดี้แล้วก็มามีอีกเช่นเคยนะครับมาถึงช่วงนี้เขาคาดหวังว่าจะได้กินขนมอร่อยๆนะครับวันนี้มามีมีอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับ
วันนี้ก็เป็นเหมือนแครกเกอร์ ออกเค็มๆหน่อย
ชื่อเมนูว่า
Sesame Shallot Crackers
เป็นแครกเกอร์ที่มีส่วนผสมของงาแล้วก็หอมเจียว
หอมเจียว
รสชาติก็จะหอมๆอร่อยๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็เราจะเริ่มจากการทำส่วนผสมของเหลวก่อนแล้วกัน
ใช่ค่ะ
นะครับแครกเกอร์นะครับก็ต้องมีส่วนผสมของไขมันคุณภาพดีนะฮะคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราเลือกใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับน้ำมันถั่วเหลืองคุณภาพดีนะครับบอกได้เลยว่านำมาปรุงอาหารได้ทุกเมนูอร่อยลงตัวจริงๆครับที่สำคัญสีเหลืองใสบริสุทธิ์แบบนี้เลยนะครับปกติทำอาหารเอามาผัดวันนี้เอามาทำเบเกอรี่ทำแครกเกอร์ก็ได้นะฮะ
ค่ะ เบเกอรี่ค่ะ
น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับ จากนั้นนะครับตามด้วยอัมพวากะทิ 100% นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นเองเลยนะครับที่สำคัญเนี่ยจุดประกายสร้างสรรค์ความอร่อยให้หลากหลายไม่รู้จบเลยนะฮะอย่างวันนี้ใครจะไปรู้ว่าเราเอากะทิอัมพวามาทำแครกเกอร์ก็ได้ที่สำคัญหอมอร่อยแล้วก็เข้ากันดีกับงาเนาะแล้วก็หอมเจียวมากๆเลย
ค่ะ ใช่
ที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมขาดไม่ได้เลยนะครับวันนี้เราจะทำแครกเกอร์นะครับให้มีความเบาๆกรอบๆเนาะอาจารย์เมย์เลือกใช้แป้งเค้กตราริบบิ้นนะครับของ
ค่ะ
TFM นะที่สำคัญเลยนะครับคุณผู้ชมแป้งตัวนี้เนี่ยดูดซึมน้ำและน้ำตาลได้มากกว่าปกติครับทำให้ขนมของเรานะครับฟูเบาเนื้อเนียนละเอียดนะครับถ้าทำเค้กนะฮะเค้กก็จะไม่ยุบตัวง่ายด้วยอันนี้ลักษณะของแป้งชนิดนี้ก็คือแป้งเนียนละเอียดและก็สีขาวจริงๆครับ จากนั้นนะครับตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับมีของแห้งมีอะไรบ้าง
ผงฟู
ผงฟูนะครับ เบกกิ้งโซดา
ค่ะ
เกลือป่นเสริมไอโอดีน
ค่ะ หอมเจียวนะคะ
จากนั้นตามด้วยหอมเจียวนะครับงาขาวคั่วเนาะ
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ตี speed เบาๆก่อนให้ส่วนผสมเข้ากัน
เอาละครับอันนี้กะทิอัมพวากับน้ำมันถั่วเหลืองมรกตนะครับพอแป้งเขาเข้ากันแล้วก็ใส่รวดเดียวเลยเนาะ
ค่ะ ตีถึงเขาเกาะเป็นก้อนปิดแรงนิดนึงให้เขาเข้ากันก็จบเลย
โอเคผสมแป๊บเดียวจริงๆนะครับ
ใช่
เอาละครับคุณผู้ชมครับส่วนผสมแป้งแครกเกอร์นะครับหลังจากที่เมื่อกี้เราเอาออกจากอ่างผสมเนาะจริงๆแล้วไม่ต้องพักแป้งไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องค่ะ
อาจารย์เมย์ก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็วางแผ่นพลาสติก
เป็นพลาสติกแล้วก็เอาชิ้นหนึ่งวางไว้
วางไว้
แล้วก็
โอเค
กดลงไปนะลูกกลิ้ง
ความหนาความบางอาจารย์เมย์
ไม่หนาเกินไป
ไม่หนาเกินไป
ใช่ค่ะ
แล้วหนามากก็ไม่กรอบ
ไม่อร่อยใช่ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็อยากให้เท่าๆกันทั้งแผ่นนะ
ค่ะ
เวลาอบเวลาอะไรเขาจะได้กรอบเท่ากันทั้งชิ้นนะครับ
โอเคขนาดนี้นะคะ
เอาละ อาจารย์เมย์เขามีคัตเตอร์ที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมไม่มีนะเราหาใช้อุปกรณ์ที่ใกล้ตัวได้ไหมเอามีดมากรีดได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ได้หมดเลย เอามีดมากรีดเอา ruler
หรือมีพิมพ์ ได้หมดเลย
ที่ ได้หมดเลย
ลองประยุกต์ใช้กันดูนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีพิมพ์แบบนี้ตัวกดแบบนี้ก็จะง่ายขึ้นเยอะเลย นะทุกชิ้นก็จะเท่ากันเนาะ
เดี๋ยวมาเท็ดดี้เธอก็หยิบออกมานะ วาง เสร็จแล้วนะเท็ดดี้ก็มีส้อม
โอเค
กดลงไป
เรากดตรงนี้เพราะว่าอยากให้เขาไม่ปูดไม่โป่งออกมาหรือยังไง
ใช่ค่ะลายสวยงามด้วย
ลายสวยด้วย
ใช่ค่ะ
การทำแบบนี้นะฮะระหว่างนี้เราต้องวอร์มเตาอบไว้
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทำเสร็จปุ๊บก็จะได้เข้าอบได้เลยเนาะ ไฟอุณหภูมิยังไงครับอาจารย์เมย์
160ประมาณ15นาที
160ประมาณ15 นาทีนะ
ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้แครกเกอร์ sesame กับ shallot นะฮะหรือว่าแครกเกอร์หอมเจียวกับงาขาวของเราเรียบร้อยละกดเป็นพิมพ์นะครับแล้วก็เจาะ กดรูสวยงามแบบนี้เลยพร้อมเข้าอบนะครับเมื่อกี้อาจารย์เมย์บอกว่าไฟ160 องศาเซลเซียสนะครับ
เซลเซียสประมาณ15นาที
นาน15 นาทีนะครับพอทำเสร็จเอาเข้าอบปุ๊บไม่ต้องเอาออกนะฮะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเขารอเกอร์
ไม่
ไม่ขำด้วยนะครับไม่เป็นไร เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับกับเมนูของมามี่แล้วก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับบอกได้เลยว่าน่ากินมากๆนะฮะ sesame shallot cracker นะครับต้องบอกว่าอบออกมาแล้วสีเหลืองน้ำตาลน่ากินแบบนี้จริงๆตัวแครกเกอร์เนี่ยปกติเนาะเรากินก็จะเป็นแครกเกอร์เปล่าๆอาจจะมีโรยเกลือนิดนึงหรือว่าเดี๋ยวนี้เขามีโรยผงแบบรสชาติต่างๆแต่อันนี้นะฮะคุณผู้ชมยิ่งคุณผู้ชมเคี้ยวเข้าไปเนี่ยด้วยความที่เราใช้แป้งเค้กมันก็จะมีความเบาๆอร่อยๆนะครับเราใส่ตัวหอมเจียวเข้าไปหอมมากๆเลยแล้วยิ่งเคี้ยวปุ๊บเจองาขาวคั่วหอมๆอีกยิ่งกินยิ่งอร่อยยิ่งหอมอบอวลอยู่ในปากแนะนำนะครับสูตรนี้เป็นแครกเกอร์ที่ทานแล้วผมว่าทานง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับฝากคุณผู้ชมนะครับกับเมนูอร่อยๆแบบนี้ติดตามกันได้ครับ
ค่ะ
ความสนุกและความอร่อยแบบนี้นะครับ ติดตามชมกันได้นะครับ ในรายการคาวหวานสำราญใจ ทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2:45 น.ทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23 ค่ะ
หรือคุณผู้ชมวันนี้ดูอยู่นะครับ จดสูตรไม่ทันหรือว่าอยากจะไปดูสูตรอื่นๆย้อนหลังนะ ตามเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ Food TV ครับ เข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาวันนี้ชวนคุณผู้ชมทำขนมจีนน้ำยาจะชวนคุณทำน้ำยาหมูสับที่เรียกได้ว่าทำง่ายมากๆกับพริบตาแป๊บเดียวคุณก็สามารถได้น้ำยาหม้อหนึ่งทานได้ทั้งครอบครัวแล้วละ
วันนี้คือทำคัพเค้กแต่เป็น
แต่ไม่ธรรมดานี่
ไม่ธรรมดา Ham and sausage cupcakes.